ชีวิตเมียฝรั่งต้องขายบ้านหนีออกมาแบบราคาถูกๆสร้างบ้านเกือบ2 ล้าน ขายบ้านไม่ถึงล้านนะทีแรกก็ตั้งไว้1.5 ล้านแหละแต่ต่อแล้วต่อแล้วเนาะ ขายไป เพราะเจ็บปวดกับจุดที่สร้างไว้ใกล้ครอบครัวใกล้พ่อแม่อยู่ไม่ได้เสียใจเกิดปัญหานะคะทะเลาะกับพี่กับน้องขู่ฆ่ากัน ขายบ้านชนิดที่ว่าไม่กลับเข้าไปเลยนะ ให้ ทนายเลยให้คนจัดการให้ ร้องไห้เสียใจมากๆเลยเพราะว่าสุดท้ายผัวก็ไปด้วยแล้วทีนี้มาคุยกันเรื่องหนี้สินนี่แหละแล้วทีนี้พี่ชายอ่ะ ตบหัว เมียฝรั่งนะคะสามีก็เห็นกับตา สามีก็เห็นกับตาเนาะแล้วทีนี้ ก็คือเสียใจทะเลาะกันสามีก็กอดเอาเมียเขาว่าทำไมเธอถึงทำกับน้องเธอแบบนี้ ชีวิตน้องของเธอนะคะช่วยเหลือทุกคนมาขนาดนี้ นะที่นู่นเขาก็พูดพังๆออกมาแต่ว่าทีนี้ไอ้เจ้านั้นบอกมึงไปกันเลยนะมึงหอบผัวมึงไปเลยนะถ้ามึงไม่ไปกูจะเอาให้มึงเลยนะคะมันก็เป็นเรื่องเป็นราวจนชนิดว่า ผู้ใหญ่บ้านอะไรมาเคลียร์มาคุยเนาะณวันนั้นก็รถผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะก็คือเหมารถออกทั้งร้องไห้แม่ก็โวยวายก็คือสั่นไปทั้งครัวแต่ก็พูดเหมือนกันว่ามึงก็ไม่ควรทำกับพี่มึงแบบนั้นนะเข้าข้างคนที่อยู่ตรงนั้นมึงมีผัวฝรั่งชีวิตมึงก็อยู่เมืองนอกนะฮะก็แค่นี้มึงก็ทำไมไม่ให้พี่ให้อะไรไปอะไรอย่างนี้ไงนะฮะก็ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบหัวใจสลายถอยออกมาพัทยาคิดร้องไห้ร้องไห้กินเหล้าเนาะนอน2 วัน 2 คืนสามีนี่ไม่ออกข้างเลยนะคะเพราะว่ากลัวเมียที่จะตุยตัวเอง เนาะจนประคับประคองผ่าน3 วันก็ได้มาคุยกันนะปรึกษากับเพื่อนเพื่อนบอกว่าถ้ามันไม่สบายใจกูเห็นเมียฝรั่งหลายๆคนไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ตรงนั้นมึงขายทิ้งเลย นี่ก็คือคำแนะนำยายจ๋าเอ้ยเอาไปเล่าสู่กันฟังนะคะขายทิ้งเลยขายแบบขาดทุน ไม่ต้องเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวตรงนั้นณปัจจุบันนี้ไปซื้อบ้านอยู่ที่หัวหินสบายใจแม่ก็ส่งเงินเดือนให้นะคะแค่ใช้พอไม่พอไม่ล่ำไร พี่น้องก็คือตัดขาดความสบายใจไม่มี กลับไปทีไรมีแต่ปัญหานะคะ จากคนนั้นคนนี้พอเราไม่ให้ก็ว่ารวยแล้วไม่ดูพี่ดูน้องแต่ตอนที่ได้ไม่เคยนับไม่เคยพูดถึงแถมแม่อารมณ์ของแม่ก็ยืนนะอยู่ตรงนั้น ดูห่วงคนใกล้นะคะทั้งที่เราเป็นคน ดูแลทุกคนมา ผัวฝรั่งบอกดีแล้วเธอตัดสินใจถูกแล้ว เพราะพี่น้องของเธอแม้กระทั่งแม่ของเธอเนาะที่ฉันเห็นมาในชีวิตตลอดอยู่ด้วยกันมา มากกว่าจะเข้า20 ปีเนี่ยเขาก็เห็นแก่เงินทางนั้น ทุกครั้ง เวลาฉันกลับมาฉันไม่อยากจะพูดกับสิ่งที่เห็นฉันอุตส่าห์หลับหูหลับตานะคะเพราะว่าฉันรักเธอแล้วเงินก็เป็นเงินที่เธอทำงานดูแลเขาเองพอพูดขึ้นมาเธอก็ปิดใจ พอทะเลาะกันก็ไม่มีความสุขฉันปิดหูปิดตามาตลอดแต่ณขณะนี้เขาเล่นลงมือต่อหน้าฉันผัวถามจริงๆถามน้องว่าถามเมียว่าเขาเคยทำแบบนี้มาก่อนใช่ไหม เมียยิ่งกอดผัวร้องไห้นะการทะเลาะกับพี่ชายหรือโดนพี่ชายตบเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละแล้วบอกมึงอย่ามาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแม่ก็จะยืนอยู่ข้างพี่ชายแล้วก็น้องคนที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ก็กอดสามีร้องไห้แล้วก็เงือกหัวสามียิ่งกอดเอาเมียพี่น้องเอ้ยขนลุกขนพองยิ่งกอดเอาเมียนะคะ แล้วก็ที่รัก ชีวิตเธอ ทำทุกอย่างเพื่อทุกคน แต่ความสุขของเธอไม่มีเลยเขาไม่เห็นคุณค่าเธอเลยนับจากวันนี้ ให้เธอมีความสุขกับฉันกับลูก นะปล่อยมันเถอะนะคะ เราไปซื้อบ้านใหม่และบ้านที่หัวหิน สามีก็จ่ายเงินเองเลยพี่น้องค่ะซื้อบ้านให้หลังหนึ่งก็คือเป็นบ้านพักผ่อนเพราะช่วงณขณะนี้กำลังจะใกล้เกษียณก็แผนว่าจะไปอยู่บ้านนั่นแหละเพราะเรามีบ้านแล้ว อยู่ติดกับบ้านของแม่นะคะก็อยู่ในล้อมรั้วเดียวกันเขาเรียกว่าในรั้วเดียวกันเนาะเขามาหาแม่ก็คือล้วงละลาบละล้วงได้ทั้งสองหลังนะคะก็คือการดูแลมันก็เป็นอย่างนี้เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ความคิดว่าถ้าเกิดมาอยู่จริงๆนะขณะที่ว่ายังไม่เกิดเรื่องนี้นะคะก็ว่าจะมากั้นรั้ว ระหว่างแม่เนี่ยเพื่อจะได้เป็นส่วนตัวนะคะเพราะหลายครั้งที่มาขนาดบ้านแยกก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เป็นส่วนตัวเลยเหมือนกับเสียงดังสนั่นเพราะบ้านติดกันเนาะฝรั่งก็ไม่ได้ชอบนะคะในแนวคิดของฝรั่งแต่ก็ฝืนเมียไม่ได้ณวันนี้เมียพอเกิดปัญหาเรื่องนี้เห็นต่อหน้าต่อตา เนาะ จริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าแจ้งตำรวจได้ไหมแต่พี่เขาก็คิดถึงกับแม่ช่างมันเถอะตัดออกมาแล้วนะคะในหัวใจณขณะนี้เนาะแล้วอีก2 ปีก็จะเกษียณและสามีก็แพลนเลยปีนี้พอหลังจากย้ายออกมาก่อนแล้วก็แพลนบ้านกันเขาว่าชอบหัวหินมากกว่าพัทยาก็ดูบ้านกันเลยสามีบอกซื้อเลยเนาะราคาที่แบบสดเขาจ่ายของเขาได้เพราะเพื่อว่าแพลนอีกหน่อยก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะลูกก็โตแล้วนะคะทุกคนนี่แหละชีวิตเมียฝรั่งที่มันเศร้าสุดในหัวใจกับสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น นึกถึงแล้วน้ำตาไหล ว่าสิ่งที่เราสร้างไว้คนที่เราเคยช่วยกลับทำลายเราอย่างรุนแรงตัดแล้วตัดพ่อตัดพี่ตัดน้องนะคะแม่เนี่ยตอนนี้ส่งให้แค่ใช้จริงๆแล้วก็ไม่พูดมากแม่ก็บอกว่ามึงจะตัดพี่ตัดน้องมึงจริงๆเหรอ มึงจะเลือกผัวไม่เอาพ่อแม่พี่น้องเหรอ คำนี้เป็นคำสุดท้ายที่ย้ำถามมายายจ๋าเอ้ย เจ็บปวดนะคะแม่ยังกอดที่จะเอาเราไป ช่วยเหลือพี่น้องอยู่คณะทั้งชีวิตช่วยเข้ามาเขายังไม่เห็นค่าไม่พอใจพอได้ไม่ได้ขึ้นมาก็ตบตีนะคะกินเหล้าด้วยแหละคนกินเหล้าเนาะบ้านเรานะคะ มันไม่ใช่กี่ครั้งแล้วแล้วแถมแม่ยังยืนอยู่ตรงนั้นเราก็เลยตอบไปว่าแม่ หนูพอแล้วกับทุกคนแล้วเกิดขึ้นครั้งนี้ผัวหนูไม่เอาใครแล้ว นะ ไม่เอาใครแล้วแม้กระทั่งแม่พูดออกไปเลยนะ อ๋อแล้วมึงจะเชื่อผัวมึงเหรอ ก็หนูไม่เชื่อไงก็ยังส่งเงินให้อยู่ ก็ให้แค่นี้พอกินก็พอกินไม่พอกินก็แล้วแต่ นะเพราะความเสียใจที่ได้ต่อปากกับพ่อกับแม่เพราะว่าบ้านหลังนี้ขาย บ้านหลังนี้ขายแล้วทีนี้แบ่งเนาะฮะก็แยกอ่ะก็คือเป็นส่วนหนึ่งทำแบ่งออกมาให้เขาจัดการเลยก็คือบ้านของแม่ก็คือเป็นรั้วแบ่งไปเลยเขาจ่ายแล้วทีนี้คนอื่นเข้ามาเขาก็สร้างรั้วทันทีว่าซั่น แม่เสียใจมากมึงขายบ้านไม่บอกกูสักคำกูยังไม่ได้เอาข้าวของออกมาเลย นะฮะโดยไม่รู้ตัวเขาขึ้นไป เข้าบ้านนะ พอเขาบอกว่าทุกอย่างหนูขายเหมารวมยกให้เขาไปหมดขายแบบขาดทุนขายแบบตัดใจพอแล้วหนูจะไม่กลับไป หาแม่ รอนู่นแหละก็ว่างั้นอันนี้ความเหมือนกับบาปในใจเหมือนกันพูดไปว่ารอแม่ตายเมื่อไหร่นะจะกลับไปเผาก็พูดอย่างเงี้ยนะโอ้แต่ก็แป๊บในหัวใจแม่ก็ว่างว่างว่างเลยก็เลยปิดโทรศัพท์ไปคำนี้อาจจะรุนแรงแต่ตอนนั้นแบบมันพังมาเยอะยายจ๋าเอ้ยว่าซั่น เนาะพี่เอ้ย นะวันนี้ตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าอย่างเดียว นะคะก้าวไป เนาะหาที่ที่เรา สงบมีความสุขได้เพราะณทุกวันนี้เอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยู่บ้านกับครอบครัวเรารักเขาคิดถึงเขาอยากไปหาเขาแต่สิ่งที่เขาต้องการมันเกินแรงเราทำถูกแล้ว กอดครอบครัวเราและสามีที่คอยห่วงใยเราตลอดเวลาดีกว่าแม่ เราทำในหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วแล้วนี่พี่ก็ไม่ได้ตัดเขาก็ยังส่งเงินเดือนให้ใช้อยู่ ใจแข็งนับจากวันนี้รักตัวเองให้มาก นะให้ถือว่าชดใช้กรรมหมดแล้ว พอกับคนที่ทำให้เราเจ็บคนที่สร้างปัญหาให้เราทุกข์ เนาะอย่าไปแบกคนเหล่านี้ไว้ในหัวใจเราเลย จริงๆนะ นับจากวันนี้ก็ขอให้พี่หมดทุกข์หมดโศกรักษากายรักษาใจเด้อขอบคุณเรื่องราวที่ให้ยายจ๋า เอามาส่งต่อและเล่าสู่กันฟัง เจ็บปวดเหมือนกันมากมายเมื่อไรเข้มแข็งและตัดใจได้ถอยมาอยู่ห่างๆหลายคนมีความสุขนี่แหละคือการกัดตัดกรรม ของชีวิตเมียฝรั่งใครว่ากรรมตัดไม่ได้ ถึงเวลาจริงๆพอตัดแล้วเราจะเบาสบาย ช่างใครชีวิตใครชีวิตมันนับจากวันนี้